เนื่องในมหาธรรมาภิสมัย Buddha jayanti 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยรากศัพท์แล้ว คำว่า Buddha jayanti มาจากคำสองคำคือ พุทธะ แปลว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับคำว่า jayanti มาจากคำว่าชยะ แปลว่าชัยชนะ เมื่อนำคำทั้งสองคำมารวมกัน ก็ได้รูปคำใหม่ว่า พุทธชยันตี หมายถึง ชัยชนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อหมู่มารและกิเลสทั้งปวงโดยสิ้นเชิง พุทธชยันตีจึงหมายถึงการตรัสรู้และการบังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนำมาซึ่งชัยชนะและอิสรภาพแก่มวลมนุษยชาติ เพื่อความชัดเจนว่าทำไมต้อง 2,600 ปี 2,600 ปี คำนวณมาจากปีพุทธศักราช 2555 บวกด้วยเวลาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้และได้ดำเนินพุทธกิจ จวบจนเสด็จดับขันธปรินิพพานเป็นเวลา 45 พรรษา จึงเท่ากับ 2,600 ปี พุทธมามกะทุกคนพึงกระทำความดี รักษาศีล เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต และร่วมถวายเป็นพุทธบูชา ในปีแห่งพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า